ออกแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยฟังก์ชัน ใครที่อยากแต่งบ้านแนว Cozy Home จาก Motier ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ จุดที่ หนึ่ง กับ Living Room และ Co-working Space ทาง Motier ได้ built-in ผนังทีวีที่มีระแนง แบ่งโซนกับ Dining Area เสริมด้วยตู้เก็บของเพิ่มพื้นที่เก็บของและโชว์ของได้อีกด้วย จุดที่ สอง กับการใช้พื้นที่เล็กๆ ให้เป็นมุมโต๊ะทำงาน มาพร้อมกับ built-in ตู้โชว์สูงจรดเพดานทั้งสองฝั่งใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ใช้งานได้จริงทุกมุม มาต่อกับจุดที่ สาม เป็นโซน Dining Area ทาง Motier ได้ built-in เป็น island ที่มีเคาน์เตอร์พร้อมกับตู้แขวนไว้เรียบร้อยรอลงทบหินตกแต่งที่สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ขึ้นมาชั้นบนกับจุดที่ สี่ เราจะเจอกับ Master Bedroom ที่ยังได้ความต่อเนื่องของการออกแบบ จุดโฟกัสของห้องนี้จะเป็นผนังกูหลังหัวเตียง ถัดมาข้างๆเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลือหน้าห้องน้ำสำหรับเป็น Walk-in Closet ที่ได้ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เก็บเสื้อผ้าได้เยอะ มาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งที่ออกแบบมาให้ดูสวยงาม และอบอุ่นเข้ากันทั้งห้อง และจุดสุดท้ายเลยกับห้องนอนที่ สอง จากผนังว่างๆ ทาง Motier ได้ built-in ผนังหลังหัวเตียงเต็มพื้นที่เพิ่มมิติให้กับห้องต่อเนื่องด้วย built-in ชั้นวางของกับตู้เสื้อผ้าเก็บของได้จุใจเลยครับ ใครที่ดูจบแล้วเกิดไอเดียอยากจะตกแต่งบ้านก็สามารถทักมาปรึกษาได้ที่ Motier ได้เลยนะครับ